อืม โอ้โห กินใบเตยที่เขาใส่มากับแคบหมู ทั้งเผ็ด ทั้งอร่อยครับผมทุกคน โหแล้วก็ สุดยอดมากเลย เผ็ดร้อน แกะมา ร้อยยี่ ครับมีแคบหมูด้วย
ห้าบาท แปดสิบห้าสองสิบห้า แม่มาสั่งตรงนี้ได้เลย พี่ไม่ได้ซื้อจาวค่ะพ่อไปข้าว
ผมครับ ครับผม โอ้โหกล้วย กล้วยกล้วย หามุมนั่งก่อนทุกคน ทำที่นั่งก่อนครับผม เปลี่ยนน้อยเปลี่ยนน้อย นี่ดิ กระดาษใหม่นี่กระดาษใหม่กระดาษใหม่ โอ้ทุกคนลมไม่มีเลยวันนี้ โอ้ยลมไม่มี วันนี้ไม่มีน้ำซุปกับผมทุกคน ป้าไม่ได้ครับให้น้ำซุปมาเลยวันนี้ แต่ถ้าเราจะขอผมว่าได้นะ ป้าให้อยู่แล้วถ้าไม่ได้ขอป้า วันนี้ผมจัดแคบหมูมาทั้งสองถุงครับผมทุกคน จัดมาเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคนตอนเที่ยงๆกับผมทุกคนมากินข้าวด้วยกันครับผมทุกคน เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราอีกแล้วครับผมทุกคน วันนี้ผมเปลี่ยนเป็นกะเพราหมูกรอบผมทุกคนดู ว้าว ทนดู น่ากินมากกะเพราหมูกรอบไข่ดาว เพิ่มข้าวบึ้มบึ้มครับผมทุกคนนี่ กินข้าวเยอะ โหทุกคนดูอื้อหือ หมูกรอบเน้นๆเผ็ดๆ พริกตอนๆ อื้อหือ อืม อร่อย อืม ทวนผมว่าได้เลยอ่ะ ผมชอบกะเพราเผ็ดๆแบบนี้มากเลย อืม ข้าวร่วง ก็ดู อือหือ อือหือ สุดยอด ผมกินกะเพราหมูสับมา บ่อยแล้ว วันนี้ตอนแรกไปสั่งเขาว่าเอากะเพราหมูสับนี่แหละผมด้วย เห็นกำลังหั่นหมูกรอบผมก็เลยนึกอยากกินหมูกรอบก็เลยไปขอ ไปบอกเขาว่าขอเปลี่ยนเป็นหมูกรอบนะครับผมวันนี้กินหมูกรอบ อืม อืม ดีแล้วเขายังไม่ได้ทำ เราก็สามารถเปลี่ยนได้แต่ถ้าทำไปแล้วเราก็เกรงใจเราก็ไม่เปลี่ยนไม่ได้หรอกครับผม อืม ยังไม่ได้ทำ อืม อืม สุดยอด เป็นกะเพราหมูสับที่ผมชอบมาก <laughs> กะเพราหมูกรอบ นี่ทั้งหมูสับหมูกรอบ อืม โอ้ข้าวร่วง <laughs> ไข่ดาวเยิ้มๆ อืม ร่วงตรงนี้ไม่เป็นไร มดสามารถกินได้ครับผมทุกคน อย่างน้อยให้มดกินได้ อืม อืม ไข่ดาวเยิ้มๆกับหมูกรอบทุกคนดูอืม อืม ทุกคนดู เต็มคำ อือหือ เฮ้ยอร่อย เจ้าเดิมอีกแล้ว อืม ฟังเท่ครับผมด้วย อือหือ อืม ทุกคนดูพริก โอ้กินน้ำก่อนทุกคน โอ้ อร่อย happy กับการกินทุกคน ทุกคนดูพริกเน้นๆนี่ใส่กับไข่ใส่บนไข่ครับผมทุกคนดู โอ้ อืม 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 กินได้อยู่ตกบนกล่อง ตกดินกินได้ตกหายอดกิน โอ้โห กินใบเตยที่เขาใส่มากับแคบหมู อืม ทุกคนดูแคบหมู อืม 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 ทนดูใบกะเพรา อืม คุณพ่อ อืม โอ้ย ลมยังไม่ค่อยมาเลยไม่มาเลยแหละทุกคน วันนี้ มันจะเข้าสู่หน้าร้อนอีกแล้วทุกคน อากาศก็จะร้อนอีกแล้ว ทนดู อืม ทั้งเผ็ด ทั้งอร่อยครับผมทุกคน โหแล้วก็ สุดยอดมากเลย เผ็ดร้อน แกะใหม่ แกะอันนึงหมดแล้ว อืม อืม เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน อืม คนดูครับผม ผมโรยลงเลยนะคนดู นี่โรยลงเลย โอ้ โอ้พริกติดกับหมูกรอบเน้นๆ อืมอืม อืม ไข่ดาว สุดยอด อืม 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 เมื่อกี้กล้องเป็นอะไรไม่รู้ครับผมทนกระพริบ แล้วผมผมน่าจะนั่งใกล้ไปหรือเปล่า พี่พี่พี่ไปเมื่อกี้ คนดู ตอนนี้เหงื่อผมเริ่มออกแล้ว ร้อนด้วย แต่ไม่เป็นใจลมก็ไม่ค่อยจะมีเลยทุกคน อ้าว พูดถึงลมกีลมเริ่มมาเลย ต้นกล้วยเริ่มปลิวว่อนๆแล้ว ข้าวติดฟัน ผมไม่สุภาพอะไรต้องกราบขอโทษขออภัยทุกคนกันเดียวผมทุกคนเรากินแบบว่าสบายๆคนกันเองครับผมทุกคน ง่ายๆ อื้อหือ อื้อหือ สุดยอด มาดู อืม แคบหมูกับเนื้อ หมูกรอบนะผมทุกคน อืม อืม เผ็ดมาก อร่อยมากทุกคน อืม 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 สุดยอด ลมมันไปแต่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่มาเลย โอ้ ของจริง อืม คนดู อืม อืม ดังหมูนี้ตอนท้ายเหนียวเหนียว น่าจะเป็น signature ของเขาครับคน สุดยอดทุกคน ให้ทุกคนดูบรรยากาศก่อนครับผม ลมไม่มีเลย กล้วยครับผม โอ้ หนังอันเดียวนี่เหนียว ส่วน อันอื่นไม่เหนียว อันเดียว มีอันเดียวที่เหนียว ทุกคนอิ่มมากๆครับผมทุกคน วันนี้มากินกะเพราหมูกรอบครับผมทุกคน เปลี่ยนจากหมูสับเป็นหมูกรอบครับผมทุกคน ตอนเที่ยงมาทักทายมาคุยกัน มาดูผมกินข้าว <laughs> ทุกคนมากินข้าวทักทายกันนี่แหละครับผมทุกคน ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักทนที่เข้ามากดไลค์ กดติดตามผมมากๆผมทนที่รับชมคลิปวิดีโอผมจนจบจนถึงตอนนี้ตอนสุดท้ายนี้ครับผมทนขอขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณจากใจครับผมทุกคน ทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่ไรรับชมคลิปวิดีโอผม ขอบคุณมากๆขอบคุณที่สุดครับผมทุกคน ขอให้ทุกคน กินข้าวเที่ยงกันเยอะๆครับผมทุกคนจะได้มีแรงผมทุกคนขอให้แฮปปี้กับการกินครับผมแล้วก็จะได้อิ่มๆครับผมทุกคน บายบายครับผมทุกคน สวัสดีครับบายบายครับ อิ่มมากครับผม